โอ้ <laughs> พี่ใครยอมใคร
จริงๆตอนแรกเจอเพลงนี้ไปไม่ชอบเลย ไม่อยากร้องแบบเซ็งมากเลยครับเข้าทางเขาเลยแต่ว่าพอมาร้องไปเรื่อยๆมันก็สนุกดีนะร้องเป็นตัวเรามันก็ สบายใจครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของผมอะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบเพลงสากลอยู่แล้วครับเวลาผมร้องเนี้ยผมจะเข้าใจแล้วแบบทำให้ตัวเองแบบเข้าไปสู่มันได้ครับแล้วผมคิดว่าจุดนี้สำคัญ
I see you driving around town with the girl I love.
ประทับใจมากครับน้องแบงค์เป็นคนที่น่ารักมากเพราะตอนแรกที่จะซ้อมด้วยกันเนี่ยคือแบบผมเครียดมากเพราะแบบเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วค่อนข้างตั้งใจมาก
Forget you and forget her too.
ก็ไหนๆมันก็ชื่อรอบ battle เนาะก็ไม่จำเป็นต้องออมมือให้พี่นะ <laughs> เพราะว่าพี่ก็เต็มที่เหมือนกัน <laughs> ก็ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากๆครับผม
You, yeah, I'm sorry, I can't afford a Ferrari, but that don't mean I can't get you there.
ถึงจะเป็นการแข่งขันแต่จริงๆแล้วมันเป็นการที่เราสองคนอยากจะทำโชว์แล้วให้ออกมาให้ดูดีที่สุดมากกว่า มันบอกไม่ได้ครับว่าใครเก่งกว่าใครแล้วก็คงวัดไม่ได้ว่าใครตั้งใจกว่าใครแต่แบบ ต่อให้แบบใครเข้าไปผมก็ดีใจครับ
Forget you. I guess the change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you.
คนหนึ่งมีเสียงที่มีเสียงกลางแหลมใส ชัดมาก อีกคนหนึ่งมีเสียงนุ่มทุ้มลึก เพราะฉะนั้นสองคนนี้อยู่ด้วยกันเสียงจะครบเรนจ์ทั้งหมดเลยตั้งแต่เสียงต่ำยันเสียงกลางแหลม
คือถ้าให้บรรยายภาพเมื่อกี้ความสนุกบนเวทีคือ ไอ้คนหนึ่งก็ เหมือนขายข้าวมันไก่ อีกคนหนึ่งเหมือนขายไก่ทอดผู้พันแซนเลอร์ คือมันครบมากครับมันครบผมหนักใจแทนพี่คิมมากๆ
การร้องในแนวโอ้อลังการของ แบงค์ มันเจิดจรัสในทุกที่มันต้องอยู่ในตัวของคนที่รักมันจริงๆอย่างแบงค์ แต่เป็นคนที่ร้องเพลงทีไรมันสว่างไปหมด มันกินกันไม่ลงกินกันไม่ลง ถ้าพี่เลือกใครสักคนก็เหมือนกับ คนหนึ่งเป็นตัวแทนของอีกคนหนึ่งสำหรับคู่นี้เหมือนหนึ่งคนเป็นตัวแทนของหนึ่งคนเพราะว่า คนสองคนเหมือนอยู่ในตัวคนเดียวกันเลย สองร่างแต่ใจเดียวกัน พี่เลือก แต๊กค่ะ
ที่พี่คิมบอกว่าแต๊กกับแบงค์รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สองร่างแต่หัวใจเดียวรู้สึกไงบ้างกับคำพูดนี้ของพี่คิม
ผมว่ามันมากกว่าคำว่าใช่ครับอย่างที่บอกคือคนละครึ่งวงกลมครับพอมารวมเป็นวงกลมกลมๆแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้จริงๆแล้วผมแบบร้องกับเขาแล้วถึงมันจะเป็น battle มันไม่ใช่แบบเรามาทำให้มันกระจายไปฝั่งนึงแต่เหมือนเราพยายามรวมกันเข้ามาทำให้มันดีที่สุดที่ดีใจมากแล้วดีใจกว่าที่เราเข้ารอบคือเราทำให้แบบ โค้ชแต่ละคนบอกว่ามันคือไฮไลท์ของคู่ battle ครับ
ใช่
คือมันดีใจยิ่งกว่าที่แบบคนคนหนึ่งจะแบบก้าวไปได้มันคือการที่เราแบบทำได้กันได้สำเร็จแล้วคือฝึกมาแล้วมันทำได้ครับ แต่ก็ไม่รู้นะว่าแบบว่าถ้าเกิดแตกได้คู่คนอื่นอะวันนี้มันจะกลายเป็นคู่ไฮไลท์แบบนี้ไหม
และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างผู้เข้าแข่งขันจากเวที The Voice เสียงจริงตัวจริงครับ
นอกจากการแข่งขันที่ขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนานแล้วนะครับ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน แต่จะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมช่วงหน้าครับ